สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วกับแคมูลจะมาเล่นเกมทายภาพปริศนานะคะ เย้
ครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นก็เรียกว่าซีซั่นสอง
เป็นสี่หมวด
จะมีสี่หมวดคือ
หมวดที่หนึ่ง character ดิสนีย์เหรอคะ
พี่ใช่ค่ะหนึ่งการ์ตูน character สองฉากการ์ตูนดิสนีย์
จากการ์ตูนดิสนีย์สามอาหารสี่นะคะยูทูบเบอร์สองค่ะ
อ่า เรามาเริ่มเล่นกันเลยไหมคะ อยากเล่นมากเลย เอาหมวดอะไรก่อนดีคะยิงชุบมันก่อนว่าใครจะได้เป็นคนเลือกค่ะ
ฮะ
ยิงชุบ
ฉุบยิงฉุบ
ยิงชุบ อ่าแม่ได้เป็นคนเลือก
โห
แม่เอานี้ก่อนเลย การ์ตูนดิสนีย์อ่า
เออเด็กจิ๋วก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง
เฮ้ยอันนี้เขาวที่แล้วลูกชนะนะแคมูล
โอ้จริงด้วยอ่ะ เอาเลือกไปแล้วแม่น้องพิมเลือก
หนาไม่ทันแล้ว
หมายเลขก่อนค่ะ เอาหมายเลขที่เท่าไหร่คะ
สิบค่ะ
กดตรงนี้ไม่ได้ค่ะอันนี้จอป้าไม่ใช่ทัชสกรีน ต้องใช้เมาส์ค่ะ อุ๊ย ฉากการ์ตูนดิสนีย์เหรอ โอ้ ดูไม่ออกเลยการ์ตูนดิสนีย์ มันมันเหมือนบ้านคนยังไงไม่รู้อ่ะ อ่ะน้องพิมตอบค่ะ
ใช่ไอ้ลิงตัวนั้นหรือเปล่าคะ ลิงที่มัน
บอกเรื่องมาเลยค่ะ
จำชื่อเรื่องไม่ได้ค่ะที่มันเป็นแบบว่าลิงตัวสีแดงๆ
นินตัวเสียงแดง
ต้องบอกชื่อเรื่อง
ไม่ถูกค่ะ
ไม่ถูกนะคะ
โอ้
อ่าตาคุณแม่ค่ะ
ต่อไปคุณแม่นะคะ คุณแม่เอาเบอร์ อะไรจะรู้ดี สิบเอ็ดเลยแล้วกันค่ะ สิบเอ็ดต้องรู้แน่เลย อุ้ย ฮะ อ้า รู้แล้วค่ะ
อะไรคะ
Finding Nemo เป็นฉากในห้องร้านหมอฟัน ที่นกมันบินเข้ามาไหม หรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แต่เป็นร้านหมอฟัน เพราะมันเหมือนเป็นห้องหมอฟันค่ะ
แต่จิ๋วคิดว่าถูกไหมคะ
ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้มันมีหน้าต่างอยู่นี้ ตู้ปลาอยู่ตรงนี้
ไม่
ถูกต้องค่ะ
เย้ อ่าเฉลย ใช่ไหม
ใช่ใช่จริงด้วย
นี่ไง เห็นไหมแม่เห็นอ่างตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นอ่างตรงเนี้ย แม่ก็เลยจำได้เลย เย้ แต่ภาพปลาค่อนข้างแตกนิดนึงนะคะ
อ่าซูมไงซูม
อ๋อ ซูมโอเคค่ะ
จะได้ดูยากยาก
ข้อต่อไปนะคะ อ่า คราวนี้ให้แม่เลือกก่อนบ้าง แม่ขอเลือกเบอร์ สิบค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ
อุ้ย ฮะ
จิวรู้แล้วค่ะ
เฮ้ย
ฮะ
แค่นี้รู้เหรอ แม่มั่วมู่หลานอะไม่รู้ถูกไหมคะ
ไม่ใช่
ผิดค่ะ
อ่ามีเบอร์อะไรคะ
เบอร์เจ็ดค่ะ
เบอร์เจ็ด โอ้ เหมือนเป็นหน้าตาเอออย่าพูดติดตาน้องพิมพ์ตาน้องพิมพ์
คิดถึงอะไรครับเด็กๆคิดถึงอะไรครับ ซีซั่นนี้จะยากขึ้นนะคะเขาบอก
จริงเหรอคะ
อืม
ข้อเมื่อกี้ยังทายถูกเลย เร็วแต่อันนี้แม่ยังไม่รู้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวมั่ว
มั่วอะ
ดู
อะไรคะ
เอลซ่า
เอลซ่า มันมีตึกมันมีตึกนะ
ผิดค่ะ บอกแล้วยากขึ้นยากขึ้น
แม่เอาเบอร์ แม่เอาเบอร์สิบห้าละกันเหมือนอะไรมันจะต้องอยู่ข้างล่างนี้ สิบห้านะคะ อุ้ย โหมันเหมือนคนละรูปกับข้างบนแล้วค่ะ มันเป็นตึก เบแม็กเบแม็กเบแม็ก ใช่ไหมคะ
ผิดค่ะ
เอาเบอร์อะไรคะสิบเอ็ดนะคะ
สิบเอ็ดค่ะ
แทนแทนโอ้โหก็ยังไม่รู้อยู่ดีอะลูก ฮะ
อ่ายังมั่วๆนะ
เผื่อถูก
คือมันไม่รู้จะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็มั่วๆเป็นเทียนหน้าแล้วกัน
เทียนน่า
ผิดค่ะ
อ้าวงั้นแม่เอาเบอร์ห้าค่ะ ต้องมีอะไรอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยเอาอีกแล้ว อุ้ย มีมือสีเขียว มือสีเขียว
รู้แล้ว
พิมรู้แล้วเหรอไม่ไม่รู้อ่ะมือเขียวเรื่องอะไรอ่ะ ฮักฮักก็ไม่ใช่การ์ตูนดิสนีย์นี่ป้าเอาผิดค่ายมาป่ะคะ
ไม่ผิดค่ะ
คิดดีๆสิอู้ถ้าแม่ตอบไม่ได้พิมตอบได้เลยใช่ไหม
อืม เดี๋ยวให้ลูกไปเถอะแคมูล
เรื่องอะไรมือเขียวอ่ะ
เคโรโล
เฮ้ยหรือไม่ใช่อ่ะ
เอา
Monster Inc อ่ะมันมัน Monster Monster ไม่รู้ Monster Inc
เด็กจิ๋วว่าอะไรคะ
ใช่ไหมคะ
ว่าเหมือนไม่ใช่มันเลย
ว่าตัวเองถูกค่ะ
อ้าว
เย
แม่ไม่รู้หร้อกตัวอะไรรู้แต่ว่ามันเป็นมือเหมือน monster
เฉลยสิคะเฉลย
เฉลยสิคะ โอ้โหมีแต่เก้าอี้อ่ะพี่ป๊า
อ๋อ
อ๋อถ้าเจอบูนี่ก็จะรู้เลย
เย้แคมูลได้หนึ่งได้ไปสองค่ะ
มือแม่ได้อีกแล้วอ่ะ แม่ได้สองแล้วข้อต่อไปนะคะ เราขยับจอขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้จอมันข้างล่างเราก้มกันไปนิดนึงข้อต่อไปใครเป็นคนเลือกคะลืมแล้วค่ะ
ครับ
เออ
เด็กจิ๋วค่ะ
ใครเลือกพิมพ์
เด็กจะเลือก
เด็กจิ๋วเลือกอะไรเด็กจิ๋วเลือกเบอร์ อย่าสิบอีกนะเบื่อแล้วค่ะ
หกค่ะ
เบอร์หก อุ้ย
ได้เลยเหรอ
แม่รู้เลย
เนาะ
โบ๊ทใช่ไหมที่มันเป็นหมาแล้วก็มันเป็นหมา
เออ
อะไรนะเรื่องอะไรนะคะ
โบ๊ท
ให้ตอบใหม่ค่ะ
มันชื่ออะไรชื่ออะไรมันเขาไม่ได้ดูหนังเขาดูแต่ตอนเด็กๆก็ออกเสียงผิด
เรื่องเรื่องเรื่องอะไรคะ
แม่สะกดให้ B O L T
โบ
โอเค
ถูกต้องค่ะ อะไรรูปแรกได้เลยเหรอ
อ่ะนั่งลง เขาเป็นรูปนี่ไง
มันรูป
ตัวเนี่ย
นางเอกปั่นจักรยานโบ
ผู้หญิงอ่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยเก่งเก่ง
เห็นปุ๊บรู้ปั๊บคือเผอิญว่าเขาไปเปิดตรงตัวเป๊ะเลย
หนึ่งต่อสองค่ะ
เย้ข้อต่อไปอ่ะคุณแม่เลือกบ้างอ่ะคราวนี้
อันนี้ยากนะคะขอเตือนยากนะคะข้อต่อไป
จริงเหรอ เอาเบอร์ เจ็ดแล้วกันค่ะ โห
รู้เลยค่ะ รู้
Lilo and Stitch
จริงเหรอ
เปิดมาเจอสติชหลาเลย
โธ่แค่มอนถูกต้องค่ะ
โปะเฉะมากเย้ ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยนี่ถ้าเกิดไปเปิดตรงอื่นเนี่ยโอ้เนี่ยนะถ้าเกิดว่าไปเปิดตรงอื่นมันจะไม่รู้ไงเห็นไหมเพราะว่าเขา มีเละๆใช่ไหมในห้องแล้วแต่แม่ดันไปเปิดตรงตัวสติชเป๊ะ
โอ้ยโชคดีเลยครับมน
อ่าข้อต่อไป
ถ้าเปิดตรงนี้นะคะไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ไม่เห็นเลย ข้อต่อไปเบอร์ เบอร์อะไรคะ
สิบ
สิบแล้วเหรอคะ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด โอ้โห ยากนะ มันต้องแบบเอาให้ตรงตัวเนอะพอไปเปิดโดนฉากมันจะไม่ได้
อ่าบางทีเขาจำฉากได้ไง
เนาะ <laughs>
จัสมิน
มั่วเหรอฮะ
มันดูแขกๆใช่ไหม
มันดูเหมือนบันไดลงมา
อืม
ถูกต้องค่ะ
ฮะจริงเหรอ
เย้
จริงเหรอ
โอ้ยเก่งแบบเนี้ย
สองต่อสอง
มันดูแขกๆแต่บันไดเขาดูแขกๆจริงๆป๊า
จริงเหรอ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยบันไดเขาดูแขกนี่เรื่องจัสมินเหรอ
เก่งมากเลยอ่ะ หาเจอยังเจอจัสมินยัง
โอ้โหจะเป็นตัวทั้งหมดเลยอ่ะ
โอ้ยไม่เก่งแบบเนี้ยเย้
ก็เหมือนมันบันไดตรงเนี้ยค่ะ
สองต่อสามค่ะ อ่ะตาแคมูลค่ะ
อ่ะแม่เอาเบอร์
ฮะที่จิวสามอะค่ะ
สองแคมูลสาม
แม่เอาเบอร์หนึ่งเลยอ่ะแหวกแหวกจึ๊กว้าย
<laughs>
มีแต่น้องฟ้า
เออถ้าเด็กจิ๋วกดเบอร์สองมัน
ทายมาเลย
ดัมโบ้ มั่วไง
<laughs> มั่วครับ ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย ถามจริง
ทำไมครับมุนรู้อ่ะ
ไทยดัมโบ้เพราะอะไรรู้ไหมภาพการ์ตูนมันเป็นแบบเก่าแล้วก็นึกได้ว่า
ใช่
การ์ตูนแบบเก่าก็ต้องเป็นดัมโบ้
โอ้ยแคมุนเก่งอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ น้องพิมพ์ออกมาแค่ท้องฟ้าคือมันเป็นภาพการ์ตูนแบบเก่ามันเป็นลายเส้นมันไม่ใช่เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่กราฟิกแอนิเมชันเหมือนสมัยนี้
เจ๋วจำได้ไหมจ๊ะ
คิดว่าเป็นการ์ตูนเก่าแน่นอน แม่มั่วว่าดัมโบ้นะ
ถูกต้องอ่ะแคมุน
โอ้
เย้สี่ต่อสอง
งงงง
<laughs> อ่ะข้อต่อไปค่ะเด็กจิ๋วเลือกค่ะ
อ่ะก็จะไปตาน้องพิมพ์ค่ะ
สี่ต่อสอง
อ่ะเร็ว
เอาตกลงง่ายเหรอเนี่ย
เบอร์เจ็ด
เผอิญน่ะโชคดี
เบอร์เจ็ด
โหท้องฟ้าอีกแล้ว
จัสมิน
จัสมินเอาไปแล้วไงลูก
มันจะไม่ซ้ำมั้งให้ให้ให้สิทธิ์ไทยใหม่ทีนึง
ไม่น่าจะซ้ำ ให้สิทธิ์อย่าอย่าไปทายซ้ำค่ะ
เราว่าจัสมินค่ะ
ผิดค่ะ
จะเอาจัสมินนี่ได้ อ่า เบอร์สิบค่ะ โอ้ย
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยอ๋อเลยเหรอคะ
อ๋ออ๋อมันเหมือนเป็นตึกอ่ะเป็นตึก
จำจำนึกได้เลยค่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้แม่ไม่รู้อ่ะ
แคมูนให้ลูกไปเถอะปะ
ผ่านไม่รู้จริง
อืมเอาดีไหมเราเพิ่มกติกาใหม่ไหมคะ
อะไรคะ
ถ้าเผื่อตอบโดยไม่เปิดได้สองคะแนนเอาไหมคะกล้าไหมคะเด็กจิ๋ว กติกาใหม่กล้าไหมคะ
ไม่กล้าเอาหนึ่งคะแนนดีกว่า
มั่นใจ <laughs>
เออเออ
โถ่เอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะงั้นน้ำพิมพ์เลือกเอาเบอร์อะไรคะ
เอาหก
เอ้ยหนูก็ต้องเอาตรงนี้มันอยู่ <laughs> ช่วยได้ไหมมันก็เอาตรงที่
งั้นเอาสิบสาม
อ่ะสิบสาม อุ้ย
รู้ไหมคะ
รู้อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้บอกว่าหนูรู้แล้วไงเมื่อกี้
ก่อน มันไม่ใช่ภาพนี้เพราะมันเป็นแบบนี้
อ้าว
อ้าวโชคดีไม่รับกติกาใหม่นะคะ อ่ะ
อ่ะมั่วมามั่วมา
ผ่าน
อ่าผ่านก็ได้
อ่ะขอผ่านอ่ะตาแคมูล
อ่าแม่เอาเบอร์เก้าค่ะ ใครอ่ะ
โอ้ โอ้ย
เด็กจิ๋วรู้แล้วเหรอคะ
ถ้าเปิดมาเจอห้าเนี่ยนะ เสร็จเลย
อ๋อ คือมันเห็นตัวเจ้าหญิงแล้วอ่ะแต่แม่ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหญิงอะไรอ่ะ
เหรอ เด็กจิ๋วเขารู้ให้เขาไปเถอะให้เขาไปเถอะ
เจ้าหญิงนั้นไงเจ้าหญิงนั้นไง
เจ้าหญิงแล้วมายืนที่ระเบียง
ทุกเรื่องแหละต้องรู้
แต่ว่าเขาอ่ะไม่ เบลอ่ะ Beauty and the Beast
ผิดค่ะเด็กจิ๋วรับกติกาใหม่ไหมคะตอบเลยไม่เปิดได้สองคะแนน
ไม่มั่นใจอ่ะ
เอาเบอร์อะไรลูก
เอาเถอะเอาเถอะ
ห้าค่ะ
เบอร์ห้า
เทียน่าว่าแล้ว
อ๋อเทียน
ถูกต้องค่ะ
เชียว ว่าแล้วเชียว
โอ้โหไม่นานได้สองคะแนนนะว่าจิ๋ว
ไม่มั่นใจ
สามต่อสี่ค่ะ
โอ้ยเทียนน่าไม่ค่อยคุ้นเคย
ยากไหมยากไหม
ในชีวิตดูเทียนน่าไปรอบเดียว เรื่องอื่นดูหลายรอบแม่ขอเลือกเบอร์สามค่ะ ตึ๊กอุ้ย อยู่ในป่าแน่นอน
อะไรอ่ะ อะไร อ่ะ
Jungle Book
ฮะ
Jungle Book
ผิดค่ะ
น้องพิมพ์ค่ะ
อยู่เอาเบอร์สิบเอ็ด
เบอร์อะไรนะคะ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด โอ้โหพอกันนะ
ทิกเกอร์
ติ๊กเกอร์เรื่องอะไรลูก
หมีภูอ่ะ
เรื่องอะไรให้ทายใหม่ค่ะ
วินนี่เดอะพู
หมีเรือภู
หมีภูตอนอะไรคะต้องตอบให้ได้ค่ะว่าเป็นหมีภูตอนอะไรคะมีหลายตอนค่ะ
ตอนสองค่ะ
ตอนสองไม่ใช่หมายถึงว่าชื่อตอนน่ะ
ไม่ใช่ เป็นตอน เป็นตัวอะไรเด่นอ่ะ
ตัวเด่นมาฝรั่ง
หมาฝรั่ง
อะไรฝรั่งฝรั่งมาฝรั่ง
เขาลืมเขาลืมเขา
<laughs>
อะไรมาฝรั่งอ่ะ
เคยดูตอนเด็กๆฮัฟฝรั่งอ่า
ฮัฟฟันลัมค่ะ ถูกต้องค่ะ
ให้ถูกไปละกัน
เย
มาฝรั่ง
เสมอกันแล้วค่ะสี่ต่อสี่ค่ะ
อ๋อฮัฟฝรั่งนี่ไง
โอ้ตอนเด็กก็ชอบดูมาก
ชอบดูเรื่องนี้มากแล้วแบบโตแล้วไม่ได้ดูละแต่เด็กๆดูเป็นร้อยเที่ยวเลยอ่ะเขาบอกค่ะ
ก็ลืมไป ใช่ ดูไม่
อ่ะ เขาต่อไปใครเลือกก่อนนะน้องพริมอ่ะน้องพริมค่ะ
นี่จิ๋วเลือกก่อน
เมื่อกี้แม่เลือกก่อนที่เป็นรูปใบไม้ไงลูก
ตาเด็กเจียวค่ะ
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าเอาริมเลยเหรอคะ ว้าย ใบไม้แดง อยู่เกียวโตหรือเปล่าเนี่ย
หมู่หลาน
หมู่หลานผิดค่ะ
หมู่หลาน
ผิดค่ะผิด
แม่เอาเบอร์สิบสี่ค่ะ อุ้ย ใบไม้แดงกับทะเลเหรอ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะคิด้ไม่ออกเลยอะ
ทะเลไหม โอ ย เรื่องอะไรเรื่องอะไรวะ
ถ้า กดไปโดนตรงตัวมันนะคะ
มันไม่โดนตัว
ใบให้ค่ะฉากนี้ไม่มีตัวเลยค่ะ
หา
แต่ว่าเป็นฉากเด่นค่ะเห็นแล้วจะรู้ค่ะ
ฉากเด่น
เปิดสิครับเปิดเปิดข้ามข้ามไปค่ะ
ไดโนเสาร์
ผิดค่ะ อะไรผิดค่ะ
เอาไดโนเสาร์เป็นดิสนีย์หรือว่าเอาตาน้องพริมค่ะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดแล้วลูก อุ้ย เหมือนเป็นแบบน้ำกระเซ็นน่ะลูกน้ำกระเซ็น อืมแล้วตรงนี้ใบไม้แดงแล้วตรงนี้น้ำกระเซ็น
ทิงเกอร์เบล
ทิงเกอร์เบลตอนอะไรคะ
โอ้ยถูก
ตอนที่มันเป็นแบบว่า มีคนเสื้อคนที่เสื้อสีแดงๆแล้วก็เป็นแบบว่าทิงเกอร์เบลและที่เป็นทิงเกอร์เบลแอบหนีไปตอนที่มันเป็นพี่เขาอะ
ถูกต้องค่ะ
เสื้อสีแดงๆแอบหนี
ที่มันเป็น
ไป
Secret Ring ค่ะ
ฮะ
ถูกต้องค่ะบอกแล้วฉากนี้เด่นใช่ไหมคะเห็นแล้วจะรู้
อ๋
ที่มันเป็นก้อนไม้ข้ามไป
สองฤดูไงคะ
อที่ว่าพี่สาวเขาอยู่เมืองหนาวแล้วตัวชิงกาเบลอยู่เมืองเมืองปกติ
ฤดูหนาว ใช่ เด็กจิ๋วนำไปแล้วค่ะ
โอ้ยทำไมหนูรู้อ่ะ
ข้อสุดท้ายค่ะข้อสุดท้าย
พอเห็นอันนี้เรารู้ไงเลยไงคะ
อืมเก่งเก่ง
เพราะว่ามันเป็นแบบปึ๊บ
อ่ะแม่เอาเบอร์แปดเลยค่ะ ตามแม่ใช่ไหมคะลูก อุ๊ย
ไม่ง่ายค่ะไม่ง่าย
มู่หลาน
รู้เลยรู้เลยรู้เลย
ฉาก ฉากต้นซากุระที่พ่อเขาไปนั่งรอมู่หลานอยู่ข้าง
รู้เลยรู้เลย รู้เลย
เด็กจิ๋วก็รู้เหรอฮะ
ใต้อะ
รู้
ถูกต้องค่ะเสมอค่ะห้าต่อห้าค่ะ
เก่งมากค่ะเค
เห็นไหมใช่ไหมฉากต้นซากุระที่บ้านมู่หลานน่ะ
เนี่ยค่ะ ที่ที่มู่หลานเขาได้สร้อยมาแล้วก็มีดมาค่ะ
อืมรู้ได้ง่ายรู้อ่ะ
เห็นไหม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 นี่เห็นไหมมีเก้าอี้นั่งใช่ไหม แม่
ใช่เลยค่ะ
อ่ะสรุปค่ะห้าต่อห้าเสมอกันค่ะ
อ่ะจบแล้ว เย
เฮ้
้
ยไปเย้